ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
<coughs> สวัสดี ต่อไปนี้ ก็จะได้พูด ถึงเรื่องมงคล เพราะว่าพูดยังไม่จบ ก็ต้องพูดกันให้จบ มาถึงวันนี้คือ มัชฌปานาจสัญญโม เอาข้อเดียว มัชฌปานาจสัญญโม หมายความว่า อย่าดื่มกินซึ่งสุรา ทำไมจึงห้ามพระพุทธเจ้าจึงห้ามการดื่มกินซึ่งสุรา เพราะว่าสุรานั้น เป็นอันตรายแก่ร่างกาย และเป็นอันตรายต่อจิตใจ คนตาย มากมายในประเทศไทย ด้วยการดื่มสุรามีเยอะ ขับรถกินเหล้าก็เมาเมาแล้วก็ชนต้นไม้แล้วก็ตาย เหล่านี้ล้วนแล้วก็มีอยู่ในการที่เกิดขึ้นจากการกินเหล้า เพราะฉะนั้น การกินเหล้า บางทีหมู่คณะเพื่อนฝูง มีเรื่องอะไรที่ได้รับชัยชนะขึ้นมา ก็มานัดกันกินเหล้า พอกินเหล้าแล้วก็สนุกเฮฮา ก็ดูเหมือนว่า กินเหล้าแล้วมันมีความสุข แท้ที่จริงแล้วในความสนุกเฮฮาทั้งหลายเหล่านั้น มันเป็นพิษเป็นภัย ต่อตนและบุคคลผู้อื่นอย่างมาก บางคนหมดสติลืมบิดามารดา บางคนหมดสติลืมครูบาอาจารย์ บางคนหมดสติลืมตัวเราเอง ในที่สุดก็ได้รับความลำบากเพราะอะไร เพราะความ หมดสติ สติมันไม่เต็ม เมื่อกินเหล้าเข้าไปแล้วนี่สติมันขาดไป สมมติว่ามี100มันก็ขาดไปแล้ว60เหลือ40เหลือ40นั้นมันก็มีโอกาสที่จะพลาดพลั้งอะไรต่ออะไรได้ง่าย ด้วยเหตุดังกล่าว พระพุทธเจ้าจึงนำเอามาใส่ไว้ในมงคล ว่าถ้าคนไม่ได้กินเหล้า มีความปกตินี่คนนั้นจะถือว่าเป็นคนที่เรียกว่ามีเป็นมงคลน่ะ หมายความว่าเป็นคนที่มีความเจริญแล้ว เพราะฉะนั้นจึงตรงกันข้าม กับผู้ที่กินเหล้า พอผู้ที่กินเหล้าเข้าไปแล้วเนี่ยก็กลายเป็นอัปปะมงคล หมายความว่าเอาพิษเอาภัยมาใส่ตัวของตนเอง อย่างไรก็ตาม คนทั้งหลาย ที่พากันเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ สุราหรือเรียกว่าเหล้านั้น มันมากมายเหลือเกิน มีเรียกว่าอยู่กันทั่วโลก เรียกว่ามีการกินกันทั่วโลก แล้วก็ ถือเป็น เป็นอาชีพด้วย อาชีพการทำเหล้ามีอาชีพการขายเหล้ามีอย่างนี้มันก็ ต่อเนื่องกันไป ก็เรียกว่า ในสิ่งเหล่านี้เป็นการ ก่อตัวของความที่ไม่เป็นมงคลต่อชีวิต ชีวิตของคนเรานั้น อย่าไปคิดว่ามันเป็นของง่ายๆที่จะมามีชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่ง เราต้องคิดว่าชีวิตหนึ่งนี่มันมีค่ากว่าเงินไม่รู้เท่าไหร่ เงินทองนับไม่ถ้วนมากมายจริงๆแต่เมื่อชีวิตนี้ไม่มีแล้วเงินทองจะมีประโยชน์อะไรกับเรา เมื่อเราไปนอนตายอยู่แล้วอย่างนี้ก็หมายความว่าไม่มีชีวิตเพราะฉะนั้นชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งเนี่ย มันเป็นชีวิตที่มีค่าล้นเหลือ หาประมาณไม่ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็มีชีวิต เมื่อมีชีวิตแล้วพระองค์ก็ทำประโยชน์ให้แก่ชาวโลกทั้งหลาย นั่นชีวิตเรียกว่าเป็น มหามงคลสูงสุด หาที่เปรียบไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งอะไร ที่มันจะมาทำให้เราเป็นอัปมงคล ควรที่จะละมันออกไปเสีย อย่าให้มันมาเกี่ยวข้องในตัวของเรา สร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น เมื่อสร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นไปแล้ว เราลองคิดดูว่าไอ้คนที่สกปรกโสมม อยู่ในที่ที่เรียกว่าอยู่ในที่พร้อมไปด้วยเชื้อโรคต่างๆเรียกว่าอยู่ในสถานที่สกปรกเนี่ย ร่างกายมันจะเกิดทุพพลภาพร่างกายมันจะเกิดสารพัดเพราะอะไรเพราะว่าร่างมันไม่บริสุทธิ์ แต่คนที่ ชำระล้างร่างกายของตนให้สะอาด อยู่ในที่ปลอดภัย แล้วก็พักในที่ที่มีความสะอาดโดยรอบทั้งห้องนอนแล้วก็ทั้งตัวของเขาอย่างนี้ก็เรียกว่าบริสุทธิ์ เมื่อบริสุทธิ์อย่างนี้แล้ว กับคนที่อยู่ในท่ามกลางของเชื้อโรคมันแตกต่างกันมากมายนัก ชีวิตก็เช่นเดียวกัน เมื่อชีวิตของเราเนี่ยเราได้มาด้วยยากยากจริงๆ เพราะว่าถ้าเราลองคิดดูให้ดีก็แล้วกัน เราเคยพบเศรษฐีมหาเศรษฐีมากมาย มาตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้ามาจนกระทั่งถึงบัดนี้เศรษฐีเหล่านั้นก็ได้ตายไปแล้ว แล้วก็เงินทองก็มันไม่ได้ตามเข้าไปแม้แต่สตางค์แดงเดียว อย่างเนี้ย เขาพูดว่าเอาเงินใส่ปากก็ไปฝากไว้ที่กองไฟ ลูกเมียติดตามไปก็ส่งถึงได้แค่ป่าช้า ของรักของชอบใจก็พลัดพรากไปจริงๆนะ อันนี้เป็นคำพูดที่ให้เห็นชัดเจนว่าชีวิตของคนเรานั้นที่มีแต่ละวันนั้น จึงเป็นชีวิตที่มีค่าเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น หลวงพ่อพยายามที่จะ พูดถึงเรื่องมงคลให้ท่านทั้งหลายสร้างความเป็นมงคลให้แก่ตัวของตนเอง เมื่อสร้างมงคลให้แก่ตัวของตนเองแล้วความมีค่าของชีวิตนี่มันก็จะนับไม่ถ้วน เรียกว่านับไม่ถ้วน ขอให้เข้าใจว่าชีวิตนี่อย่าไปคิดว่าเหมือนกันกับหนูทดลอง เราอย่าไปคิดอย่างนั้น ถ้าไปคิดอย่างนั้นก็ผิด เพราะว่าชีวิตไม่ใช่เป็นหนูทดลองชีวิตมันเป็นของจริง ชีวิตมันเป็นของมีค่า เมื่อสร้างมงคลตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้แล้วนี่บุคคลผู้นั้นจะเป็นมงคล ทั้งชาตินี้และชาติหน้าสวัสดี
สาธุ